บริษัท ที แอนด์ บี Media Global ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตซีรีส์แอนิเมชันและคอนเทนต์เพื่อความบันเทิงชั้นนำของประเทศไทย จัดงาน The Universe of Happiness เปิดตัวโครงการใหญ่ศูนย์รวมแห่ง Metaverse ทรานลูเซีย ภายใต้คอนเซปต์ Infinite Universe of Interconnected Metaverse ซึ่งเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีล้ำหน้าของโลกอย่างเว็บ สาม มาใช้เพื่อพัฒนาทรานลูเซีย ให้เป็นแพลตฟอร์มใหญ่รองรับ Metaverse จำนวนมหาศาล ให้เข้ามาอยู่ร่วมกัน และสามารถเชื่อมต่อถึงกันทั้งหมดได้อย่างไร้ร่องรอยต่อ พร้อมนำพาธุรกิจบันเทิงของ ที แอนด์ บี เข้าสู่ธุรกิจโลกเสมือนอย่างเต็มตัว ในยุคเทคโนโลยีแห่งอนาคต เพื่อก้าวสู่ความเป็นผู้นำด้านธุรกิจบันเทิงระดับโลก
อ๋อครับครับวันนี้เอ่อเป็นเป็นวันที่พิเศษมากนะครับ เพราะว่า ที เอ็น บี Media Global จะได้เอ่อเสนอเอ่อ Project Metaverse ของเราที่ชื่อว่า Translucia นะครับ แล้วก็เอ่อนอกจาก Translucia แล้ว ที เอ็น บี เนี่ยก็ได้เอ่อสร้างผลงานออกมาหลายเรื่องที่เราก็จะมาแชร์วันนี้ด้วยนะครับ อ๋อ ยิ่งใหญ่มากเลยครับ เพราะว่า Translucia เนี่ยเราเห็นว่าเป็นโอกาสที่เราจะเปลี่ยนเอ่อ entertainment industry ได้นะครับ โดยเฉพาะของของ ที เอ็น บี นี่จะเป็น tool set ใหม่ของเรา เพราะว่านอกจากเอ่อสร้างหนังสร้างเอ่อละคร แอนิเมชันอะไรแล้วอะนะครับ เราสร้างเอิ่ม experience ภายใน Metaverse ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Metaverse เนี่ยให้โอกาสที่ว่าคนมาร่วมเล่าเรื่องกับเรานะครับ เลยเราไม่ต้องเป็น storyteller คนเดียวนะครับ เลยอันนี้เป็นยิ่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากครับ เราก็หวังนะครับ เพราะว่าเอิ่มสิ่งสิ่งที่เราสร้างกับ Translucia เนี่ยเอ่อจะเป็นแพลตฟอร์มที่คนเข้ามาร่วมสร้างเอิ่ม narrative character อะไรที่ที่ที่ creative ได้หมดเลยอะนะครับ เลยเลยแค่เป็นแพลตฟอร์มเป็นโลกเราเราก็จะมีโลกของเราเองอะนะครับ ที่เราสร้างที่ชื่อว่า Idelias หรือว่าเอ่อ Mitaria เป็น experience ทุกแบบเนี่ยนะครับ แต่ว่าใครที่อยากเข้าเข้ามาร่วมก็สร้างโลกของเขาเองได้อะครับ ของ Mitaria เนี่ยนะครับจะเป็นโลกที่เป็น ไอ พี หรือว่า intellectual property ของ ที เอ็น บี หมดนะครับ แต่ว่า Translucia เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ที่คุณต้อมอ่าอธิบายได้นะครับ
ผมต้องขออนุญาตเกริ่นว่า Entertainment เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอยู่อยู่ด้วยอยู่ด้วยตลอดอยู่แล้วนะครับ คราวนี้การที่เราจะเอา Entertainment เนี่ยไปสร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆให้กับผู้คนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากแน่นอนคราวนี้แต่เราการที่เราใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันจะเป็นโอกาสหนึ่งนะในการที่เราจะการสร้างการพัฒนาครั้งยิ่งใหญ่ ในการที่เราจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาผสมผสานกับ Entertainment ซึ่งเป็นเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆ เข้ามารวมกันแล้วก็เกิดแพลตฟอร์มใหม่ๆนะครับที่จะเปิดโอกาสให้กับผู้คนเข้ามานะครับในการที่จะมาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับเข้ามาการใช้ชีวิตนะครับเราก็เกิดพื้นที่ต่างๆนะครับ จริงๆแล้วในแพลตฟอร์มของ Translucia เนี่ยเรามีความตั้งใจที่จะเปิดตัววันนี้เนี่ยเพื่อที่จะรองรับในการที่จะเปิดโอกาสให้กับ นะครับที่จะเข้ามาร่วมกันในการสร้างรูปแบบประสบการณ์ต่างๆหลากหลายธุรกิจนะครับทั้งนี้เนี่ยเราตั้งใจที่ทางเชียร์เนี่ยจะให้มีการเปิดตัวปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแต่ในระหว่างนี้แน่นอนครับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเราจะเริ่มมีการเปิดตัวอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับที่จะสามารถ engage กับทุกคนทุกคนนะครับเพื่อให้เอาสิ่งนี้เนี่ยเป็นตัวที่จะเปิดการเริ่มที่จะให้ทุกคนได้เริ่มสัมผัสและได้ทดลองและได้คุ้นเคยกับการที่เราจะเข้าสู่โลกของเรา
จริงๆผมคิดว่าทุกๆคนต่างมี imagination มีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์ ผมเลยอยาก ให้ Translucia เป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนมาผนวกกับเทคโนโลยีต่างๆนวัตกรรมต่างๆที่วันนี้ก้าวกระโดดไปอย่างรวดเร็วมากๆมาร่วมกันสร้างสิ่งเหล่านี้แล้วให้เกิด impact ในโลกจริงเพราะฉะนั้น Translucia เนี่ยเรามีเป้าหมายเป้าหมาย ultimate goal ก็คือสิ่งนี้ก็คือการนำจินตนาการบวกกับเทคโนโลยีมารวมกันเพื่อสร้างสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้น
เอ่อก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่มากๆเนาะแล้วก็มันเหมือนกับว่าปกติแล้วเราจะไปเฉพาะพวก line up ซีรีส์หรือหนังเนาะแต่ว่าวันนี้มันเหมือนกับว่าหลายๆอย่างเลยมันรวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นอย่างที่คุณภาคบอกไปอ่าเรื่องแอนิเมชันเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็เรื่องตัวผลงานที่ผมจะได้มีโอกาสได้อ่าโชว์ให้ทุกคนเห็นในวันนี้นะคือ คือผมมองว่าการที่มี Metaverse เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับเพราะว่าเหมือนกับ ถ้าเราคิดง่ายๆคือสมัยก่อนถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยมันมันก็ถึงมันจะเป็นสิ่งใหม่ที่คนยังไม่คุ้นชินแต่ว่ามันก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่ามันเป็นพื้นที่ไร้ขีดจำกัดจริงๆที่ทำให้อ่าทุกคนน่ะสามารถมาแชร์พื้นที่ครีเอทีฟของตัวเองได้เนาะแล้วซึ่งอ่า Metaverse เนี่ยมันเป็น ในในสำหรับผมนะ Metaverse มันเหมือนกับอินเทอร์เน็ตพื้นที่อินเทอร์เน็ตไร้ขีดจำกัดที่เราสามารถเอาตัวเราเข้าไปในโลกนั้นได้ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ล้ำล้ำมากๆ
ค่ะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ ได้ติดตามผลงานของ ที แอนด์ บี หลังจากวันนี้เราจะทยอยปล่อยโปรเจกต์แล้วก็ผลงานทุกทุกอย่างนะคะ ที่เราจะเปิดตัวในวันนี้ค่ะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ฝากผลงานของ ที แอนด์ บี Media Global ด้วยนะคะ